สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนแลงค่ะ อุ้ย ลมแท้ลมว่าอิหยังกะบ่อยู่ ต้นหมากหุ่งก็สิบ่โค่นบ่คะ ลมแท้ลมว่า จะเอาจุลินทรีย์ไปราดหมากหุ่งพี่น้อง เฮ็ดได้อาทิตย์หนึ่งเลย กำลังเป็นงามๆ กำลังเป็นงาม สีแดงคักเลย สีแดงแดง แดงจนขุ่น อาทิตย์หนึ่งแล้ว สมาราด ราดให้ดอกมันดก เดี๋ยวสิพาเบิ่ง พอดอกกำลังเริ่มดกพี่น้อง ออกดอกดกแฮง หนาว หนาวบ่พอลมแฮงพร้อม ลมแท้ลมว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทำจากไข่เน่า ทำจากไข่ กลิ่นนี่แบบสุดยอดเลยอะ บ่ไหว ไปราดหมากหุ่ง ราดกอหน่อไม้ กอหน่อไม้กำลังเริ่มแตก นางราดรอบก่อนนะ กำลังเริ่มงาม เป็นกอออกมาเลย ไปเบิ่งคลิปเขาเจ้ามาหั่นบ่ ดอกมันก็สิออกแบบว่า ง่าหนึ่ง สอง สามดอก ง่าหนึ่งออกดอกสาม สอง สาม จากอารมณ์ในง่าละหมาก ง่าละหมาก จุลินทรีย์ราดลงไปเลยค่ะ ให้มันดก ดกอีหลีเด้ จับเบิดหรือบ่ หมากก็ใหญ่เลย จักหน่อยก็ได้กินสุกแล้วดิ มันจะดกแฮงพี่น้อง เอาขวดเป็น สิไปราดต้นน้อยก่อน หนาว บ่ได้ออกแต่เฮือน หนาวแท้ เออ ใจดี ดอกไม้ซะบักงามแท้เนาะ จุลินทรีย์ราดจักว่างาม ราดพวกต้นนี้อีก กล้องบ่ได้ปิด ให้มันดก การเปลี่ยนแปลงหลายนะคะ ดก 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 นี่กำลังมีการเปลี่ยนแปลง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สีงามๆ สรรพคุณให้ต้นมะละกอออกดอก เขาว่า ก่อนสิได้กะเฮ็ดคลิปเอิร์ธสด เอิร์ธสดชื่นเด้อ เห็นคลิปเอิร์ธสดชื่น เขาบักเบิ่ง มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ แต่ก่อนบ่ได้งามแบบนี้ มันว่าเทราดไปเลยให้ดอกมันออก เทราดไปเลยค่ะ เทราดไปเลย นี่โพดว่าลมแท้ลมว่า หนาวเด้ โพดว่าลมแฮงกระดอกเรียบแล้วบ่แม่ เบิ่งต้นไม้โพดว่าลมแฮง ต้องรดเยอะๆ ไปหาซื้อขี้หมูมาใส่ สอนต้นนี้หน่อใหญ่ หน่อไม้ออกมายามแล้ง เพราะมันกอใหญ่นางหดน้ำซุมื้อส่ำสิออก มันมักน้ำ อยู่เฮือนในบ่มีน้ำหด น้ำบ่แห้ง นี่มันสองหน่อเดี๋ยวว่าดิพี่น้องดูดิ เออ มันออกสองหน่อ พี่น้องก็สิกอใหญ่แล้วนี่ นางอ้อมอิฐได้มันจะได้ออกเลยนะ อ้อมอิฐแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ราดลงไปค่ะ ให้ดินมันมีจุลินทรีย์นะคะ ค่าใช้จ่ายมันหลาย ค่ำแล้วพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งลม เฮ็ดกินแล้วก็เข้าเฮือน กินข้าวแล้วก็นอน หมากเล่นข่อยก็เป็นแล้วนะคะ ใส่ส้มตำ มะเขือก็กำลังงาม ที่กำลังสวยก็คือต้นมะพร้าวนี่เองค่ะ กำลังแตก เหง้ากำลังใหญ่ อันนี้นะดกโพด ให้ผู้ใดเอามากินก็เอาไปกิน เนี่ยตำเมี่ยงกับป่นปลาพี่น้อง กินกับป่น บรรยากาศลมหนาวยามแลงเนาะ อยู่คนเดียวมันเหงา มื้อเช้าจะขึ้นสวรรค์ไปรับหมู่ หมู่เคยอยู่นำกันอยู่กรุงเทพฯ ทำงานนำกัน เพิ่นเลยแวะมาพักผ่อน แวะมาหาจักอาทิตย์หนึ่งหั่นล่ะ มันสิมานั่งนอนเล่นนำจักอาทิตย์หนึ่ง เบิ่งแหน่ มะม่วงข่อยสะปะดกได้ดกดีแท้ ฮอร์โมนนี่เป็นผลเด้อ ฉีดฮอร์โมนได้จังดกเลยพี่น้อง อันนั้นเพิ่นเป็นหมากกับซ้ำโปรตีนซ้ำอันนี้ ซ้ำ จะได้เอาไม้มาดามไว้ แคมน้ำขนาด น้ำจะเจือนเขาฮอด บ่ค่อยเปิดน้ำพุ เปิดน้ำพุแหละ น้ำมันอยากเฮ็ดให้คันสระเจือน เปิดแต่น้ำลอยเอา นางพยายามเอาแหย่งกันมาเด้นะ แหย่งกันมาให้ดินมันเจือน พอเวลาลมพัดแล้วดินมันสิบ่เปื้อน เอาแหย่งลงกันไว้เบิด มันเจื่อนย้อนเฮาเปิดน้ำพุ นางเปิดน้อยเดียวก็พอ เพราะว่าน้ำมันบ่ได้ขุ่น มันมีน้ำหมุนเวียนให้ปลาอยู่ ก็เลยบ่ได้เปิด เปิดแล้วเฮ็ดให้คันสระเจื่อน เอาแยงกันไว้ มะม่วงจ้า มะม่วงดกมากเลย ดกแท้ดกว่า อากาศหนาว หาหดต้นไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย หดเสร็จก็รีบเข้าบ้านนอนว่ามันหนาว แฮงค่ำแฮงลมแฮงหนาว พี่น้องจ๋า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าพี่น้อง หดต้นไม้ก่อน ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะ อยู่มาหมอบแม่ๆ อยู่ในเฮือนนี่แหละค่ะ ช่วงนี้สิลมแน่ ลมซุมื้อ ลมแฮงแฮง เสียงสังกะสีเฮือนน่ะตึมต่ำ ตึมต่ำ ตึมต่ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหารดต้นไม้ก่อนนะคะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ แหล่ๆ มุมกล้องบ่ได้ก็แหล่ๆ เด้อ